อึดชึง เหมาะไหมครับ เด้อ คือจากตำบักหุ่งยามมื้อแลง ตำใส่พริกดิบ เครื่องปรุงก็บ่ได้หลายอย่างดอกเนาะ พูดแล้วมานิด ใส่มะเขือเทศนะคะ ตำใส่พริกดิบอ่อนเด้ แต่ก็เผ็ดอยู่นะ มะนาวอ่อนเหมือนกัน มะนาวคืออ่อนเนี่ยวะ ใส่มะเขือน้ำจากหน่อยกัน ไม่ต้องใส่เยอะนะมะเขือนะ บีบมะนาวจวดเลย โอ้น้ำบักนาวไหมก็ดีแท้วะ น้ำน้ำหลายๆ จวด แล้วก็ใส่ผงนัวนะคะ ใส่หลายแซ่บหลายก็ลงมากินหลายดอกผงนัวน่ะนะ กินน้อยๆ <laughs> แล้วก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลก็เป็นน้ำตาลทรายนี่เดียวเนาะ แล้วก็มีน้ำปลา ปลาฟ้าได้ก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะ คือยากระตามไป โอ้สีสันไหม ก็สิบ่เป็นตาแซ่บปานใดดอกเนาะ สีสันก็จะไม่น่าอร่อยเท่าไหร่ดอก เพราะมันไม่มีปลาร้าใส่ ไม่ได้ใส่ปลาร้า แล้วก็ใส่เส้นไปเลยนะคะ บ่ได้ยาก ชึบ อยากยามใดก็จัดโหลด อยากเลิกปานใดก็จัดเลิกเด้อ ตอนนี้ก็เลิกแล้วเด้อเด้ ตำน้ำปลา สีสันก็สิเป็นจั่งซี้แหล้วเนาะค่ะเนาะ ตำน้ำปลาซื่อ ของแซ่บของนัวบ่ได้กินนำเขาดอก คลำบ่ได้เป็นชูรส จะแซ่บบ่พี่น้อง จะแซ่บบ่ซิมมันก็น่า น้ำปลาอีก ซ้ำปรุงใหม่ล่ะพี่น้อง น้ำมะนาว จะแซ่บบ่ อยากว่าอยากแพ้ได้ อยากตอนไหนก็จัดโลด ใส่ของเหม็นไปกันมัน ใจเย็นๆได้จ้ะเด้อ ไม่ได้เตรียมนะคะก็ใส่ไปอย่างนี้เลยเนาะ บางคนก็สิว่าโอ้ยเฮ็ดแต่เลือดตนแท้ เบิ่งไปได้เด้อค่ะเด้อ เบิ่งไปนำกันเนาะ ให้กระโหลกนี้ นี่ใส่จักหน่อย ขาดบ่ได้ <laughs> ไม่ได้เตรียมอะไรเลยเด้อค่ะเด้อ เนาะ ใส่ไปโลด กะสิยาวแน่เนาะ จัดคลิปยาว คลิปยาวตำบักหุ่ง ยาวตำบักหุ่ง ผักเกษตรกับหัวกระป๋องใส่สดๆเลยเนาะ <laughs> เอ้ยเนาะ เฮ็ดหยังก็รับเบิ่งรับชมไปเนาะค่ะเนาะ จังใด ก็จะใส่ขนมจีนอีกนิดนึง ตำทั่วทีปทั่วแดน นะคะ อึบอึบอึบพักกันได้ยังกินเนาะพี่น้องเนาะ ตำหุ่งโคกนี่กระหลงโดดโดน สีสันมันก็จะเป็น ขาวเออเตอร์เนาะ ซิมจากสามเทียม อืม รสชาติเดิมๆ หาความอร่อยบ่ได้ เนาะ กินพ่อคือว่าได้กิน กินพ่อว่าเจ้าของได้กินแล้วเด้อตำบักหุ่งบักฮอย ไม่ได้ใส่ปลาร้า เนาะค่ะเนาะบ่ใส่ปลาลงปลาร้า อยากอยู่อดเอา อยากอยู่อดเอาง่ายแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> กะลงกระบอกไปตัวคลิปตัวแดง แต่ว่าบ่ใส่ยังอีก ปรุงจักสามเทื่อมันเนาะ เฮ็ดกินเอาเองปรุงจักสามเทื่อก็ได้จ้ะ เรียบร้อยนะคะ ขวดหล่นมาที่นี่ จากพี่น้อง จากคือจาก เสียวนี้ออกด้วยบ่เนี่ย ชึบอันนี้มาแทนด้วยบ่เนี่ย อึบ อึบอึบ แสบโอ้ ตำไปตำมา ตำไปตำมาแล้วก็ตำมาตำไป ซิมไปซิมมาก็ออกรสเค็มนิดนึง ปึ๊บเอ้ย เป็นยังไงเป็นตาแสบเลยบ่พี่น้องเอ้ย ขาวแอดแต่อยู่ <coughs> แสบก็เงือดแล้วเนาะ นั่นพ่อจะว่า ชิมดูสิ มือหยุมหลดเนาะ กินคนเดียว อืม อร่อยอยู่ ฝนมาแห้งแห้งพี่น้องผมบ่ตกลมนะแห้งแห้ง อืม มายั่วๆกันจ้า อืม อร่อย โอเคนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ นะ ผักอีกอย่างหนึ่ง เรียบร้อยค่ะมาทานด้วยกันนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันลงเนี่ยด้วยค่ะเด้อเพื่อที่จะมีกำลังใจทำช่องต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ